อีกแล้วค่ะ สิ้นปีการศึกษาแบบนี้นะปพปใจก็มาเตรียมท่ารอแล้วนะคะ โชคดีหน่อยนะ ปีนี้เรามีเด็กจบการศึกษาเพียงแค่ 9 คนนะคะป .6 ของเรา แต่ว่า 9 คนเราก็ต้องทำ2ชุดนะคะ เป็น 18 แผ่นนะคะสำหรับปพ1วันนี้นะคุณจิ๊บก็ยกเครื่องปริ้นคู่ใจนะกลับมาทำที่บ้านเลยนะคะเพราะรู้ว่างานไม่เสร็จแน่ๆเลยนะกับรอบนี้นะระยะเวลาของเราค่อนข้างกระชั้นนะคะเพราะมีงานหลายงานติดกันนะในสัปดาห์เดียวก็รีบเร่งกรอกคะแนนกรอกปพให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็บันทึกไฟล์มาจริงๆแล้วงานปพก็ไม่ใช่งานยากนะคะ แต่ว่างานนี้ต้องละเอียดหน่อยเนาะแล้วก็กระดาษของเราเนี่ยจะต้องสะอาดนะคะเพราะว่ากระดาษใบนี้เนี่ยสำคัญมากๆเลยนะสำหรับเด็กๆที่จะไปศึกษาต่อนะคะเรียนมาตั้ง 6 ปีนะคะ กว่าจะได้ใบนี้จะได้กระดาษเลอะๆไปก็ไม่ได้นะคะก็พิเศษหน่อยนะคะเพราะว่าต้องนำคะแนนโอเน็ตเนี่ยมากรอกนะคะ ก็จะโชว์อยู่ด้านหลังของปพเลยนะแต่ว่าไปงานไม่ยากนะคะ แต่ว่าต้องใช้ความละเอียดมากๆเลยนี่ก็พิมพ์ผิดไปหลายใบเลยนะคะ ปีหนึ่งทำครั้งหนึ่งเนาะก็มีผิดถูกผิดถูกกันอยู่เรื่อยนะคะปริ้นกระดาษเรียบร้อยแล้วนะสะอาดถูกต้องข้อมูลครบถ้วนนะคะ ก็มาติดรูปของเจ้าเด็ก ๆ แต่ละคนนะคะยากกว่าปพ1นะก็คือเจ้าปพ3นั่นเองนะคะเพราะว่ากระดาษเนี่ยมันค่อนข้างยาวนะแล้วก็ต้องซ้อมดีๆเลยนะคะ เพราะว่ากระดาษมีจำนวนจำกัดด้วยนะปพ3นะก็ต้องส่งเขตพื้นที่ด้วยนะคะสำคัญมากเลยขนาดเตรียมไฟล์เตรียมเอกสารมาอย่างดีนะและจำนวนเด็กไม่มากนะคะ ก็ยังใช้เวลาไปเกือบเที่ยงคืนเลยนะคะ แต่ยังโชคดีหน่อยนะ วันนี้เครื่องปริ้นคู่ใจของครูจิ๊บเนี่ยให้ความร่วมมือดีมากนะขอบคุณมากเลยนะคะ และงานของเราก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะ เอกสารก็พร้อมแจกให้เจ้าเด็กป .6 ที่จบการศึกษาแล้วค่ะ